นี่ร้านขนมจีนเจ้าดังถนนไนท์พลาซ่านะ โต้รุ่งขอนแก่นนะครับ นุชราชาขนมจีนนะ โอ้ลูกค้าเพียบเลย เดี๋ยวแอบส่องกันดูหน่อยดิว่าเขามีขนมจีนอะไรบ้างเนาะ นี่
แต่ถั่วกับอันนี้ใช่ไหม
มีน้ำยาสามหม้อนะ สวัสดีครับ นี่ครับนี่น้ำยาอะไรเอ่ย
นี่แกงไก่
แกงไก่โอ้สีสันทำไมขนาดนั้น นี่ อ๋อผสมกันได้
ผสมได้ครับนี่ผสมสามอย่าง
อันนี้ผสมสามอย่างเลยโอ้น้ำยาป่านะ
น้ำยาลาวป่า
น้ำยาลาวป่า ผสมกันได้เลยนะ ชุดละเท่าไหร่50เหรอ
ใช่ครับ ไทยลาว50 บาท
ไทยลาว50 บาทเนาะ
แกงไก่จะ60 บาท
แกงไก่60 บาทนะครับนี่ ดูดิสีสันโอ้มีผักแก้มให้ด้วยเนาะ ผักจานใหญ่มากเลยร้านนี้ นี่ครับ ลูกค้าเยอะมากร้านนี้ นี่มีผักสดๆจัดจานให้ โอ้จัดใหม่ตลอดเลยนะใครสั่งขนมจีนก็จะมีจัดจานแบบใหม่ๆแบบนี้เลย น่ากินมากเลยน้ำยาไทยลาว50 บาท แกงไก่60
กินแล้ว
ต้องกินแล้วต้องลองแล้วเนาะโอ้ไม่รู้สึกว่าจะเคยกินอยู่นะร้านนี้ เนี่ยผัก ขายมา40 ปีแล้วนะเนี่ยดูลูกค้านี่ FC เพียบนะถนน ไนท์พลาซ่านะ นี่ นี่เขาตักแกงอยู่ น้ำยานี่น้ำยาไก่นี่60
ใช่
ตีนไก่ มีเนื้อมัน นี่ น้ำยาหม้อเด็ด อันนี้หมดแล้วหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เขาจะขายแค่ที่นี้แค่เตรียมมานะ ครับ ก็จะมีแบบนั่งทานที่ร้านแล้วก็จะเป็นแบบสั่งกลับบ้านอะไรเงี้ยนะ นี่ น้ำยาป่าพริกลอยนะ น้ำยาป่าพริกลอยเลยดูดิใครชอบเผ็ดนี่กินลูกโดดนี้เข้าไป สุดยอดเลย แหม ไปแล้วโอ้ไปส่งถึงที่ด้วยเหรอ Delivery อ๋อ
ส่งหมดทุกที่เลยค่ะ
ส่งหมดทุกที่เลยส่งถึงบ้าน
มีแพนด้า
อ๋อ เขามีบริการส่งถึงที่ ส่งถึงบ้านด้วยGrab LINE MAN Shopee แล้วก็นี่สแกนหน้าร้านได้ด้วยใครลืมเอากระเป๋าตังมานะโทรศัพท์มาอย่างเดียวมาสแกนตรงนี้เลย โอ้โห น่าสนใจมาก ก็มีผักบ้านๆอะไรพวกนี้นะนี่ ผักดองผักชีลาว กระถินมีข้อกระทงกระถินด้วย โอเคนะครับคลิปสั้นๆเนาะนะร้านขนมจีนนะครับ นุชราชาขนมจีนนะ Shopee มารับของแล้ว โอเคสวัสดีครับ